สวัสดีวัยรุ่นฟันน้ำนม หยุดดูคลิปสักแป๊บ intro มาอย่างเท่ ใครกำลังมองหา ไอ ดี เกม RoV ราคาเริ่มต้นเพียง สามสิบ บาท แบบนี้ ฮีโร่เยอะ rune ครบ rank สูง พร้อมบวกใน rank กันเลยทีเดียว ผมขอแนะนำเพจ ที พี เซเว่น รับซื้อและขายเกมออนไลน์ผู้ติดตามเยอะจัดทุก ไอ ดี ที่ท่านได้ซื้อไปนั้นมีประกันหลังการขายทุก ไอ ดี เครดิตดี รีวิวเยอะ ไม่มีการโกงปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทาง ที พี เซเว่น จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมไปอุดหนุนกันเยอะๆนะจ๊ะ เดี๋ยวขออนุญาต <laughs> ขออนุญาต
カンホキのせいは長寿とともに福をもたらす。
งัดครั้งที่หนึ่ง ออกครั้งที่สอง
何年もの間、
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ตันเช่นเคยนะครับวันนี้ก็
傍らにいてくれたのは神だけだ。
อยู่กับริคเตอร์อีกแล้วนะครับ ตัวหลักก็มันจะวนเวียนไปมาไม่ค่อยได้เยอะสักเท่าไหร่ เพราะเขาเล่นในตัว meta กันนะครับ งัดหนึ่งงัดสอง ตอนนี้ยีน่าได้เป็นตัวมะเร็งใน rank ไปแล้วนะครับ ถ้าผมลงคลิปก็เจอยีน่าค่อนข้างที่จะบ่อยแบบว่า บ่อยจัดเลยนะครับ ตรงนี้ก็หาตัวแก้ทางกันไปกันมานะ ส่วนณวันนี้ที่ริคเตอร์มาเลย อย่างแรกเลยแก้ทางเป็นยีน่านะครับ หรือว่าเอามายืนในเลนไม่แพ้ไม่มากนะครับถ้าแบบเกมเกมฝั่งเขานำนะ
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。
เออเราก็จะไม่ค่อยจะตายนะครับ
これが神の望んだ興行だとでも言うの。
แล้วก็ สามารถหลบลิเทอร์เอใช้ skill สองนะครับ หลบหนึ่งปาดได้จากมาหลอกหรือว่าเข้า carry เข้า mage ได้ประมาณนี้นะครับสำหรับริคเตอร์ในตานี้
邪悪な心になると、
ใช้ นี่ครับ
カンホキのせいに体ごと乗っ取られてしまうぞ。
พลังแฝงผีเสื้อตอดไป ค่อนข้างเจ็บเลยนะครับ อือหืออ้าว เฮ้ย คือมีผมก็มี flicker แต่เขาใช้ flicker ไปแล้วไงกะว่าจะสวนเอาชีวิตแรกคืน แต่ว่า โอ้โห มาสิแบบนี้ เรียบร้อยครับ นอนโรงพยาบาล เราโดน gank ไปต้นเกมนะครับ ไม่เลเวลสี่ด้วยในเลนนะครับ
カンホキの力よ。
อ่ะสี่แล้วมา ผมไม่สนใจยีน่าผมจะไปช่วยเพื่อน แต่รู้สึกว่า
いいぞ。
รู้สึกว่าไม่ สะบัดหนึ่งที งัดหนึ่งโอ้โห มันหลบ มันหลบหนึ่งปาด ได้สองปาด แล้วเราจะได้มังกรหรือไม่ไม่ได้ครับผม เพื่อนไม่อยู่ระแวกนี้เลย เฮ้ย เฮ้ยตรงนั้นเขาทำอะไรกันดูจาก minimap ครับเขาทำอะไรกันแล้วโดดเข้าไปช็อกหนึ่งจังหวะผมหาเข้าจังหวะตัวเลือด low แต่ว่าเพื่อนเก็บไปก่อนครับ อายะ ขึ้นหัวมา ขึ้นหัวมาโอเค แรงมากเลยสองสามตัวผมยืนไม่ไหวเลยครับ มาในเรื่องของ item กันบ้างนะครับใช้เกาะไฟยืนกับยีน่าไว้นะครับเดี๋ยวเราจะบิวเป็นเกาะสะท้อนเพื่อ สู้กับยีน่าได้ดีขึ้นหรือว่าสะท้อน carry ได้ดีขึ้นนะครับ เปิดเนี่ย ulti ใส่เข้าไปเลย โอ้โอ้มาอีกแล้ว เพนมาอีกแล้ว มันนะเห็นซะด้วย ว่ามันเอาจริง งัดหลบอ้าวแต่หลบไม่พ้นครับมันเอาในป้อม
の生のために人々が
ระเบื่อ offlane ยุคนี้จริงๆฮะโดนต้อมไม่พัก พังเลนไม่พัก
望んだ興行だとでも言うの。
แล้ว dash เข้ามาหนึ่งจังหวะสองจังหวะแบบนี้ลิเลน่า บอกได้เลยครับไปสวรรค์ ตัวที่สองออกซ้ายโอ้โหแต่ว่าไปสุดครับเข้าในเลย ว่าจะแลกแต่ว่าเอลสูยังใครได้ดีอยู่ครับ ปุ่มนี้ไม่มี อายีน่าโผล่ด้านกลางแล้วนะครับ เกาะสะท้อนเลยแล้วก็ Diminisher Diminisher นี่สำคัญมากนะครับถ้าเจอกับมาหลอก หรือว่า damage อย่างไฮยาเตะแบบนี้นะครับ true damage สองตัวเลย Diminisher ถือว่าตอบโจทย์นะครับ ที่ไอเป็น item ที่เข้ามาแล้วแบบ กัน true damage ได้ค่อนข้างดีดีเลยแหละ งานครั้งที่หนึ่งงานครั้งที่สอง แล้วหนึ่งโป๊ครับกัน retaliate ไปก่อน อยู่ที่ด้านแอลขวาครับ สูงหนึ่งทีเอาไปสองหลอด แล้วกระโดดมา โอ้โหแล้วไปโดนขอดชีส ไม่ติดงานครับ skill กันเข้าไปจังหวะสวน นี่คือข้อดีของริกเตอร์กับ skill สองครับโคตรดีเลยนะเจอกับมาหลอกหรือว่าตัวที่แบบ burst แรงๆเขา
神は眠りに。
poke ทีอ่ะ ถ้า damage เราไม่เข้าอ่ะก็ถือว่าเรากันได้สอง skill เลยหรือว่า skill หนึ่งโคตรคุ้มนะใน fight
花はもう抜いている。
ก็ต้องมาดูกันอีกว่า เกมจะเป็นยังไงนะครับแต่รู้สึกว่าป้อมเราจะหาย
の生のために人々が
เขาเห็นผมปะวะ
神の望んだ興行だとでも。
เหมือนจะไม่เห็น ผมก็อยากไปช่วยตรงนี้แต่ลุมไงจังหวะลุมผมว่าไฮยาตูดีกว่า ไฮยาตูแดงแค่หนึ่งแดงแค่สองรีเทอร์เรียกันไปครับ ยังออกไปได้สำหรับไฮยาตูแต่ว่าตัวนี้อ้าว เรียกประดานหนึ่งปาด โอ้ที่เดียวมาหลอกไปสวรรค์เลยครับ ถามว่าเกมตามไหมเกมตามเรื่อง tower เกมตามเรื่อง tower แต่ว่าจังหวะ kill อะไรเงี้ยทีมเราสวยกว่า มีอ้อยเป็น combo กับอาญานะครับ มันแรงอยู่แล้วอึดด้วย
生の戦闘意欲が
มาดูกันว่า
ますます強く。
ผมแท้งกับสองตัวที่แบบอ้อยยืนหัวยืนบนหัวอันไหนแท้งเยอะกว่ากันนะครับ แต่ปกติอาญามันจะเล่นได้ดีกับป่ามันจะแท้งเยอะกว่านะครับ หรือไม่ก็อาจจะเหลื่อมๆกันประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้น นี่ผมเล่นเป็นสายแทงให้เพื่อนเลย damage เราพอนะครับ damage เราพอเราเล่นเป็นสายแทงให้เพื่อนเลย แล้วแต่สถานการณ์นะครับว่าอยากขึ้นเป็น Spear of Longinus หรือว่า Broken Spear ดีในเกมเกมนี้แต่ว่ามันขึ้นไม่ได้นะครับผมต้อง
のせいは長寿とともに孤独をもたらす。
เล่นให้กับเพื่อน แล้วยังไงครับ
何年もの間
โอ้โหแล้วสวนมาได้ครับอาญา
にいてくれたのは神だ。
งัดหนึ่ง
抜いている。
ครั้งที่ของเชียร์ flicker ไปเลยครับจริงๆเราใช้ flicker ได้นะแต่ว่านี่ครับ เพื่อนเข้ามาซ้อนผมก็เลยไม่ครับ จะตี buff แดง งัดกันหนึ่งงัดให้สองเพื่อต่อเติม damage เพื่อต่อเติมเติม combo โอเคตรงนี้กัน buff แดงให้เพื่อนสำเร็จนะครับ ไม่กล้าเดินเลยว่ะ ไม่กล้าเดินเลยว่ะ แล้วเขาจะใส่แล้วใส่จริงก็หลบขอบชี้ก่อน สะบัดเข้ามาหนึ่งทีเก็บเมาเข้าไปได้รีเทเลมาสะบัดเข้าอีกหนึ่งทีครับ เอา double kill เข้าไป เราตามได้เนี่ย ฟึบ slow รองัด รองัดแต่ไปฝั่งนู้นแล้ว flicker เออ เออ flicker ติดคือ ไปก่อนละจ้าให้เพื่อนคิวไปเลย เกือบห้า ห้าไปแล้วด้วย flicker ติดคือ จังหวะโลกจัด เราไปเคลียร์ creep ดีกว่าครับเลือดเรา low มาเลยครับสำหรับพุ่มหากินนะชุดชุดนี้แต่ว่า flicker อีกสิบห้าวินาที ไม่มีคนโผล่ไปครับรู้สึกว่าเขาจะเล่น safe ขึ้นนะ
完歩きのせいに体
เออตอนนี้เราเราก็ได้ tower คืนมาแล้วนะครับหลังจากที่แบบฝั่งเขา clean เลยนะ tower เต็มบ้านโอ้โห ระวังตรงนี้ไว้ นะครับไม่ฝั่งเขาก็เรานะครับที่ดักพุ่มนี้ตายกันบ่อยเชื่อผมอะพุ่มนี้ตายกันบ่อย ต้องงัดหนึ่ง
完歩きの力よ。
แรงมากครับหมายถึงป้อมอะ ตีแรงมาก ไปดีกว่าสไลด์ออกขอบชีสแต่ว่ามีคนโดนนะครับเจ้าไหนนี้วีร่าเด้งเข้าไปหนึ่งทีแล้ว flicker เข้าไปปาดเอลสูยังยิงอยู่ยังยิงอยู่มีรีเทเอ ตรงนี้รีเทอร์ไปรีเอไปเลยครับ เขาไม่เร่งเรานะ ผมไม่รู้จะกดอะไรดี skill ก็ไม่มา
のせいは
มีแต่ skill สอง
に孤独をもたらす。
ว้าเจ้า โอ้โหเกาะหัวเลยเพื่อน แท็กซี่มาแล้วจ้า
カンホキの力よ。
กันหนึ่งจังหวะ immune กลับเลยครับตรงนี้กลับให้ว่องเดี๋ยวตายคู่
刀はもう抜いている。
เรียกว่า Riktor airline กันทีเดียว
時のせいのために人々が殺し合っている。
เฮ้ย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  เฮ้ย มาหลอกจิตสัมผัสหรือเปล่า เดินตามไปก่อนครับ เอ้ยมาหลอกจิตสัมผัสหรือเปล่า กระโดดพุ่มเข้ามาเลยครับ เคยเจอแต่วีล่าจิตสัมผัส นี่มาหลอกจิตสัมผัส
刀はもう抜いている。
เมื่อกี้แบบวีล่าที่จิตกุดเงี้ยวเลยนะ
その力で
<laughs>
我が関節の
วีล่าบอกอะไรวะ
が
อยู่ดีก็กระโดดเข้ามาไม่ไม่ซุ่มไม่เสี่ยง
ますます。
วีล่าเลยครับจิตกุดเงี้ยวเลยครับ
刀はもう抜いている。
ผลได้เอ้ยผลไม่ได้นะครับขอโทษขอโทษ เอ่อนี่ครับขอกันกันไปตามระบบเกาะไฟยืนกับยีน่าเกาะสะท้อน carry นะครับโอ้โหไม่ต้องถึงมือ ดิมิเชอร์การพวกทัวร์นาเมนต์ได้ดีนี่
邪悪な心があるぞ。
ตอนสุดท้ายก็ตามนั้นครับเป็น
韓国の
damage เวทสองตัวก็ทอยไปครับ นี่ รีเทอร์เอแล้วกดดิมิเชอร์ให้ด้วยครับ
もう抜いている。
กันเข้าไปสองจังหวะแต่ว่าหาจังหวะตีตัว ตัวบางๆไม่เจอครับสำหรับเพน เราสามารถเข้าได้แบบนี้ผมชอบมาก skill สองริกเตอร์ถ้าใช้ดีๆเป็นประโยชน์มากเนี่ย
ヤマタノオロチにいくつ頭があろう。
ไปดีกว่าแต่เล่นสายแท้งผม ผมต้องบอกเพื่อนๆว่าผมเล่นสายแท้งอะแพ้บ่อยแพ้แปลว่าหมายถึง แท้งล้วนน่ะปกติผมจะมีห้อยเป็น Spear of Longinus ไว้ล้วงเองบ้างนะครับ เออเล่นสายแท้งกันเล่นเล่นให้เพื่อนนะค้ำให้หน้าแพ้บ่อยนะครับ แต่ครั้งนี้ตัว
俺は通りすがりの武士に過ぎないがな。
damage เรา จี๊ดจ๊าดมากนะ ไว้ใจได้ครับ แล้วไฮเตะแหลมมากครับ ไม่ถึงก็แหลมมากแต่ว่าโอ้โหถึงว่าทำไมแหลมมากอยู่ตรงนี้นี่ขอบชีส กระโดดมาไม่ทันแต่เพื่อนล้างให้ครับ ตรงตาม นี่ skill สองหลบไปก่อน เราจะได้ assist นะครับเพราะว่า เจ้าไฮเตะยิงเรา ข้อดีของก่อนสะท้อนก็ได้ assist ด้วยนะครับ โดนแค่จิ๊ดเดียวอันนี้ก็ขึ้น
カンホキのせいのために人々が殺し合っている。
assist แล้ว กลับดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยมาเซตกันใหม่ นี่แบบเป็นอาญาผมก็ต้อง โซนให้เพื่อนแทนนะครับ มาแล้วว่ะอ้าว ฟึบเข้ามาแบบนี้งัดไปสองดอกเอาไปก่อนครึ่งหลอดนะครับ
ますます強くなる。
ยีน่ากดยูพิเชอร์มาเข้าไปกันอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สองวินาที ไอทีมหากินนะช่วงนี้เลยครับลงแรง
刀はもう抜いている。
ครับป้อมให้เพื่อนไปเล็กน้อย เล็กน้อยถึงปานกลาง เพื่อนขอโจมตีบ้านศัตรูเลยครับจังหวะนี้ เฮ้ย โอ้มันไปแตะอ้อยว่ะเพื่อนเล็บ ออกได้หรือเปล่า ลำมันกดกันนะครับ แล้วจังหวะสวนถึงกับตาย ไม่ตายด้วยเพราะมันมีก่อเกิด รอยีน่าลำสะบัดแต่ผมมีก่อเกิดแล้วสวนเข้าไปดิ เกิดมาก็เกือบตาย ประมาณนี้นะครับผมคิดว่าเพจเนี้ยเพื่อนๆอาจจะเจอมาหลอก บ่อยนะครับแต่ก็ต้องดูด้วยนะว่าเราเอามาเจอกับตัวอะไรเราจะ เล่นในเกมเกมนี้เราจะเป็นอะไรเราเป็นแท้งเข้าไปเลยยืนหน้านะครับมี support เป็นอะไรหรือว่าเล่นเป็นสาย damage เข้ามาก็แท้งผสมกับ damage เอออันเนี้ยก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับแต่ปกติผมจะเอามากันมาหลอกสักหนึ่งปาดสองปาดนะครับแต่หลบขอบชีสมันไม่ค่อยได้หรอกแต่ก็โดนกระทืบอยู่ดีนะครับหมายถึงเขาก็โดดช็อกลงมา <laughs> ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับอย่าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ได้อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับสวัสดีครับผม